สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจของเพื่อนตุ้ยนะครับ พบกับคลิปประจำวันเหมือนเดิมนะครับ เรียนและก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ รีบเลยนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันมาคุยกันเยอะๆนะฮะกับ @go888 นะครับที่ผมแปะเอาให้ด้านล่างนี้เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ เราจะมาเป็นเพื่อนกันมาใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมมารับข่าวสารจากผมโดยตรงนะครับ รวมไปถึงมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะแจก iPhone 12 เข้าไปนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ รีบเลยนะครับ รบกวนพนม 10 นิ้วเลยนะครับ ให้รีบเข้ากลุ่มกันมานะครับ มาใกล้ชิดกันมาเป็นเพื่อนกันนะครับผม วันนี้ครับข่าวที่ผมนำฝากฮะก็เป็นเรื่องอนาคตของปอป็อกบานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนนะในตอนนี้แต่ แนวโน้มครับ แนวโน้มที่จะ ย้ายออกเนี่ยมีความเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ก็มีสื่อเขาก็เล่นกันเล่นข่าวว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยได้เริ่มเดินเรื่องแล้วนะ ได้เริ่มคุยกับทางด้านตัวแทนของป็อกบานั่นก็คือเอเย่นอย่างมิโนแรโอรานะครับผมว่า ซัมเมอร์นี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับที่ป็อกบาจะย้ายออก คือผมว่ามันดีกับทั้งสองฝ่ายนะเอาจริงๆนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงหลังเขาก็ไม่ได้แฮปปี้ 100% นะครับน่าจะเป็นแบบนี้มาพักหนึ่งแล้วแหละนะครับเพราะว่าการที่เขาเนี่ยย้ายกลับมาด้วยค่าตัวสถิติโลกเนี่ยนะครับก็เลยทำให้แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยคาดหวังกับเขาไว้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ที่ผ่านมานะครับก็ เรียกว่าเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะผมก็ไม่ได้ว่าเขาแย่อะไรนะครับแต่ว่า พอเขาโดนเรื่องวิจารณ์เรื่อยๆเนี่ยโดนวิจารณ์เยอะๆเนี่ย คือถ้าทำดีอ่ะมันเหมือนเสมอตัวแต่ถ้าเขาทำพลาดขึ้นมาครั้งนึงเนี่ยป็อกบาจะโดนหนักมากโดนหนักจริงๆนะครับอันนี้ผมเห็นใจเขานะครับกับเคสนี้นะครับเพราะว่าโดนด่าเยอะนะมันก็ทำให้เราบางทีเราก็รำคาญเราก็อยากจะปัด ภาระไม่อยากจะมาทนอะไรแบบนี้แล้วนะครับสำหรับป็อกบาผมว่าในความรู้สึกลึกๆเขาก็ต้องมีแอบรู้สึกแบบนี้บ้างแน่นอนนะครับและในซัมเมอร์นี้ครับมีทีมที่พร้อมจะคว้าตัวเขาจริงๆนะครับนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวกับยูเวนตุสแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการเจรจาทาบทามหรือว่า อะไรที่มันเป็นงานเป็นการจริงๆจังๆสักทีนะครับแต่คราวนี้ผมว่าปารีสเขาเอาจริง นะครับเขาวางโครงการที่จะทวงบัลลังก์แชมป์ลีกเอิงกลับมาและจะพาตัวเองไปให้ถึงแชมป์ยุโรปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาต้องเอานักเตะที่เรียกว่าเป็นระดับโลกเนี่ยเข้าไปสู่ทีมให้เยอะมากที่สุด นะครับและปอป็อกบาก็คือหนึ่งในนั้น ผมเชื่อว่า พวกเขาพร้อมครับ ทั้งเรื่องของค่าตัวและค่าเหนื่อยที่จะประเคนให้กับป็อกบา และนี่คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับในการที่ป็อกบา ย้ายออกนะฮะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ ไม่ต้องมาโดนด่าแบบนี้อีกแล้วนะครับและแมนยูไนเต็ดก็จะได้เงิน ก้อนหนึ่งนะครับในการไปซื้อมิดฟิลด์คนอื่นเข้ามานะฮะไปซื้อตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่กำลังหากันอยู่ในตอนเนี้ยนะครับเอาตัวรับจริงๆเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับผมก็สนับสนุนนะให้ ขายป็อกบานะครับในซัมเมอร์นี้นะฮะคือไม่ได้ผมไม่ได้รังเกียจไม่ได้อะไรนะไม่ได้มีอคติอะไรกับเขาด้วยแต่ว่า มันเหมือนเป็นจุดที่ลงตัวของทั้งสองฝ่ายป็อกบาได้ เรียกว่าเอาตัวเองออกจากจุดที่เขาอยู่แล้วมันรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เงินก้อนหนึ่งที่จะไปซื้อไปทำธุรกิจกับจุดที่คิดว่าตัวเองเนี่ย ต้องการจริงๆนะครับก็เลยนี่คือเหตุผลที่ผมมองว่าป็อกบาน่าจะย้ายออกและ ควรจะย้ายออกนะครับ นี่แหละครับ